ครับ อ่ะกลุ่มของเครื่องเปิดปิดไฟอัตโนมัติเริ่มได้เลยครับ
ไอ้เจ้าลืมปิดไมค์ป่ะเอ้ยเอ้ยลืมเปิดไมค์
ที่มาและความสำคัญนะครับ ไม่ว่าในประเทศไหนก็ตามในสมัยที่มีการแพร่ระบาดของโรคไวรัส ตอนนี้จำเป็นต้องเลี่ยงการสัมผัสสิ่งของต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดโรค โดยการไม่สัมผัส แต่เป็นการใช้คำสั่งเสียงหรือเซ็นเซอร์แทนการสัมผัส กลุ่มผมจึงได้ทำการคิดค้นอุปกรณ์เปิดปิดไฟด้วยเสียงขึ้นมาครับ วัตถุประสงค์ก็คือ หนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัส สอง ความสะดวกสบาย สาม เพื่อพัฒนาด้านเทคโนโลยี สี่ เพื่อสร้างอุปกรณ์เปิดปิดไฟด้วยเสียง ห้า เพื่อความทันสมัยตามยุคอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ไอ้เจ้าเปิดไมค์เจ้า
ขอบเขตการศึกษาค้นคว้าก็คือ ทำโครงงานเกี่ยวกับการใช้คำสั่งเปิดปิดไฟด้วยเสียง โดยใช้บอร์ด Arduino อาร์ สาม เพื่อใช้ทดลองการเปิดปิดไฟ ด้วยการใช้คำสั่งเสียง เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งต่างๆ เพราะในยุคที่ประเทศไทยมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ จึงมีการทำเครื่อง จึงมีการทำเครื่องและเขียนคำสั่งการเปิดปิดไฟด้วยเสียง โดยมีการทดลองเฉพาะกลุ่มก่อน เพื่อปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการใช้งานเพื่อนำไปแก้ไขต่อไป
และนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ครับก็จะเป็นบอร์ด Arduino อาร์ สาม ครับ แล้วก็เป็นรีเลย์ครับ เป็นเซ็นเซอร์เสียง แล้วก็สายจัมป์ครับ เป็นตัวผู้กับตัวเมีย เป็นหลอดไฟ ยู เอส บี ครับ เป็นขั้วหลอดไฟ แล้วก็อะแดปเตอร์ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการต่อครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือตัวอย่างโค้ดครับ อันนี้เป็นวิดีโอครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นข้อเสนอแนะของโค้ชครับ การจัดทำโครงงานครั้งนี้ครับ ช่วยแก้ปัญหาด้านอำนวยความสะดวกแก่ตนเอง เรื่องการลดการสัมผัส เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การทำโครงงานนี้โค้ดโปรแกรม Arduino เป็นการเขียนที่แตกต่างจาก KidBright เพราะต้องนั่งทำทั้งหมด Arduino ต่างจาก KidBright ที่มีโค้ดสำเร็จแล้ว ปัญหาของโค้ดที่เกิดขึ้นตัวไฟรีเลย์ตอนแรกตัวไฟไม่ติด ตลอดต้องมีเสียงถึงจะติด แต่แก้โดยการเพิ่มคำสั่ง st เท่ากับศูนย์ครับ แล้วก็ st เท่ากับหนึ่งและแก้ serial begin จนกว่าจะใช้ได้ครับ ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์ครับ ตัวเซ็นเซอร์เสียงมีขนาดค่อนข้างที่จะเล็ก ระยะการรับเสียงค่อนข้างที่จะใกล้ครับ หากระยะของเสียงกับตัวเซ็นเซอร์ไกลเกินไป เซ็นเซอร์อาจจะไม่ทำงาน และหากเสียงไม่ดังพอเซ็นเซอร์ก็จะไม่รับเสียงเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับเยี่ยมมาก สำหรับของกลุ่มนี้นะครับ ถ้าจะให้ครู อันนี้ไม่ได้เป็นการคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าในในอนาคตเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะไปต่อยอดในเรื่องของชิ้นงานเนี่ย จริงๆแล้วเซ็นเซอร์ที่ครูซื้อมาให้พวกเราได้ใช้เนี่ยมันเป็นเซ็นเซอร์จำลองนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ในการทดลองการทำงานในเรื่องของเซ็นเซอร์เสียง ก็เหมือนที่เราแจ้งนำเสนอมาในในท้ายสไลด์เมื่อกี้ว่าข้อเสนอแนะก็คือเซ็นเซอร์ที่ใช้เนี่ยสังเกตว่าเมื่อกี้ตอนที่ตบมือเนี่ยจะต้องตบด้วยเสียงค่อนข้างดังมากนะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาการใช้งานจริงเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นจะต้องตบถี่ขนาดนั้นก็ได้ อาจจะตบแค่ป๊อกเดียว แต่ให้มีเสียงดังพอประมาณนะครับ ระบบการทำงานมันก็จะจับ detect เสียงได้ แล้วก็มันก็สามารถสั่งเปิดปิดอุปกรณ์ในบ้านได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าในการใช้งานจริงในบ้านนะครับ ถึงขั้นว่าเราจะเอาไปติดตั้งที่บ้านจริงๆ มันจะมีเซ็นเซอร์เสียงที่ detect เสียงได้ดีกว่านี้นะราคาอาจจะสูงขยับไปเป็นหลักร้อย แต่ว่าเซ็นเซอร์ที่ครูซื้อให้พวกเรามาใช้ในการทำโครงงานตัวนั้นอ่ะ ราคามันอยู่แค่หลักสิบไม่เกินหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงมันก็จะมีเซ็นเซอร์มากกว่านั้น แล้วก็อันนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาไปใช้ประยุกต์ใช้จริงๆเนี่ยในการนำเอาไปใช้เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ในการตรวจจับท่าทางก็มีนะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับเสียง เซ็นเซอร์ตรวจจับท่าทางอะไรเงี้ยมันก็สามารถใช้งานได้ และในอนาคตถ้าสมมุติจะเอาไปต่อยอดถึงขั้นเขียนแอปพลิเคชันก็สามารถเอาไปประยุกต์ร่วมกับที่เป็น Google Accent ได้นะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชัน Google หรือพวก Siri พวกนี้ก็สามารถทำได้ เราลองสามารถใครที่สนใจนะครับ ลองไปหาดูใน Google ได้นะครับ มีคนเคยพัฒนานะครับ โดยการใช้บอร์ด Arduino นี่แหละ ในการเปิดปิดไฟในบ้านโดยใช้แอปพลิเคชัน Siri นะครับ เป็นการพัฒนาต่อจาก Siri ที่เราบอกว่า Siri ที่เราได้คุยกันในในของ iOS นะครับ มันก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ และของเราตอนนี้ที่เราใช้หลอดไฟเนี่ยที่ครูให้พวกเราใช้เนี่ยกลุ่มเนี้ยเพื่อนจะใช้หลอดไฟที่เป็นหลอดไฟ ยู เอส บี นะครับ นักเรียนไม่ได้ใช้หลอดไฟที่เป็นหลอดไฟที่เสียบไฟด้วยไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จริงๆแล้วในการนำไปเปิดปิดจริงๆเนี่ย บอร์ด Arduino และรีเลย์ที่เราใช้เนี่ยมีความสามารถในการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทุกชนิดที่เสียบกับไฟฟ้ากระแสตรงอ่ะโทษทีกระแสสลับที่เป็นไฟฟ้าบ้านขอโทษครับ ได้ทุกอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าอันนี้คือจำลองเนี่ยครูบังคับให้ต่อกับไฟที่เป็น ยู เอส บี เพราะไม่มีความเสี่ยงในการช็อต ในการช็อตพวกเรานะครับ แต่ว่าโดยรวมกลุ่มนี้ก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ดีนะครับ ยกเว้นในเรื่องของโค้ดที่อาจจะมีการช่วยเหลือไปบ้างเล็กน้อย แต่ว่าในการแก้ปัญหาเรื่องการต่อวงจรก็ถือว่าชื่นชม เพราะว่าครูให้แนวทางไปพวกเราก็สามารถไปต่อเองได้นะครับ ถือว่าเราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ ในระดับหนึ่ง ถือว่าชื่นชมครับกลุ่มนี้เยี่ยมมาก